สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC พ่อพ่อ FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับน้องนาตยาพี่วาสนา family นะครับแม่แม่ หญ้าก็เริ่มเกิดแล้วครับ พาสองสาวนะฮะออกกำลังกายนะครับเช้าๆนะครับถอยลูกถอยน้อย ไปทางพุ่นก็ได้ ไปข้างหลังบ้าน ไปใส่ลูก มาพี่ลงมา มาพี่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  มาลูกมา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  โอ้ยเหยียบหญ้าพ่อเหยียบหญ้าพ่อ เบิ้งหญ้าปลูกไว้อีหลาไหม กำลังขึ้นครับ เออขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย เออขึ้นไปเลยระวังแน่ ระวังเหยียบเหล็กเหยียบหยางเด้อ หญ้ากำลังขึ้นนะครับ แม่ตกหลุมสร้าง ตกหลุมสร้างครับผมโอ้นี่ครับหญ้าที่เขาชอบนะครับ ตกหลุมสร้างครับผม นี่ครับมากับควานคนใหม่นะครับน้องว่านครับน้องว่านนะฮะ มา ช่วยดูแลนะครับน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับก่อนน้องว่านจะ ไปทำงานก่อสร้างนะฮะ โอ้นี่เป็นหญ้าที่น้องช้างชอบนะครับมาลูกนาตยานี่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  เพราะว่ายังไม่ได้ไปตัดหญ้าให้นะครับ กินเลยกินเลย นั่งตัวอ่อนๆนั่งตัวอ่อนๆเออเฮ็ดตัวสบาย นะครับ ทำตัวสบายสบายนะครับ เขาจะได้เชื่อใจเรานะครับว่า เรารักเขา เฮาสิบ่ ไอ เฮ็ดเพิ่นจังซี่นะครับเพิ่นจะได้เชื่อใจนะครับเขาจะได้ขี่ได้นะครับผม นะครับเผื่อมีการมีงานนะครับก็ จะได้พึ่งน้องว่านนะครับ ในอนาคตข้างหน้าครับอาจจะได้พึ่งน้องว่านนะครับ <coughs> น้องก็เป็นคนขยันมากครับผมนะฮะ ช่วงนี้หน้าฝนก็ไม่ค่อยมีงานก่อสร้างเท่าไหร่นะครับ ก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับก็เลย อยากจะมาดูแลพี่วาสนาช่วยนะครับ <laughs> ทีแรกผมก็นึกว่าน้องจะพูดเล่นนะครับ <laughs> น้องมาขอสมัครเลี้ยงช้าง <laughs> เว้าเล่นเว้าอีหลีนี่ เว้าอีหลีตัวเนาะ <laughs> นะครับ น้องก็มีครอบครัวครับ มีลูกสาวหนึ่งคนนะครับ น้องว่านนะครับ มีลูกสาวด้วยหนึ่งคนนะครับ ครับแม่ๆครับ บรรยากาศนะครับ ยามเช้านะครับ หลังจากทำความสะอาดนะครับ ที่หลับที่นอนนะครับ สองสาวเสร็จนะครับแม่ๆนะครับ ก็พามาเดินออกกำลังกายคลายเส้นนะฮะ คลายเส้นนะครับ เหมือนทุกๆวันนะฮะ <coughs> วันไหนได้เดินช่วงเช้า ช่วงเย็นก็อาจจะไม่ได้เดินครับ วันไหนนะครับ อาจจะได้เดินนะครับ เป็นบางวันครับ อาจจะได้เดินทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ แล้วแต่โอกาสนะครับ แล้วแต่ว่าบางทีผมก็นะครับ ยุ่งหลายๆอย่างนะครับ กับงานนะครับ หลายๆอย่างครับแม่ๆครับ ในแต่ละวันนะครับ ก็ขอบคุณแม่ๆนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับสองสาวน้องนาตยาพี่วาสนาครับแม่ๆครับ ก็เป็นธรรมชาตินะครับ ที่อยู่บ้านนาของเรานะฮะ ตรงนี้ก็เป็นข้างบ้านหลานนะครับ เป็นบ้านของหลานสาวแม่ควานนะครับ ของก็ไม่อยู่นะครับ เด็กๆไม่อยู่ครับ ไปทำงานกันหมดนะครับ บ้านก็เลยจะรกๆหน่อยนะครับผม <coughs> จะหมุนไปหลายลูก ระวังท่อน้ำลูกเอ้ย มาเร็ว มาพี้เร็ว นาตยา โอ้ย นะครับ หมุนได้สุดทางครับ นาตยานี่ครับ นี่ครับ คนสวยเขากินอย่างนี้เนี่ย นาตยา มาดูพี่เขากินเนี่ยลูก เห็นไหมเนี่ย เขาไม่เดินไปมั่ว เขาไม่เหยียบไปมั่วเหมือนหนูเนี่ย หนูเนี่ยเหยียบหญ้าไปแล้วนะฮะ มาเร็ว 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 หญ้าที่น้องๆชอบนะครับ เด็กๆชอบครับ แต่ก่อนจะเดินมาทางนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมได้ปลูกหญ้าไปแล้วก็เลยแบบอยากให้หญ้าเกิดนะครับ ก็ไม่อยากจะให้น้องไปเหยียบไปย่ำนะครับ เวลาอนาคตข้างหน้านะครับ ก็จะได้ตัดให้น้องกินนะครับผม <coughs> เขาชอบนะครับแม่ๆ อันอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าหญ้ากับแก้ครับ แบบนี้ครับ หญ้ากับแก้นะครับ แบบนี้ครับ ก็เลี้ยงด้วยความรักความผูกพันครับแม่ๆครับ อยู่ที่นี่ก็อาหารการกินน้องช้างก็ พอหาได้นะครับพอหาได้ง่ายนะครับเพราะว่า ก็มีกันอยู่แค่2เชือกนะครับที่นี่นะครับมีอยู่แค่2เชือกนะครับแม่ๆ นะครับก็ บางหมู่บ้านนะครับก็มีช้างเยอะนะครับ ก็อาหารการกินอาจจะไม่ค่อยพอนะครับสำหรับน้องช้างนะครับ เป็นยังไงครับความรู้สึก
ดีครับ
ดี <laughs> ดีครับเริ่มชอบแล้วแม่นบ่ครับเพิ่งชอบตั้งแต่โดนเรา
ชอบตั้งแต่โดนแล้วครับ
ชอบแต่โดนแล้วครับเพราะว่าผมมาอยู่หมู่บ้านนี้น้องยังเรียนอยู่ประมาณปไหนเหรอป2ป3นี่แหละเนาะหรือว่าประมาณป4ป5นี่แหละเนาะ
ป.1
ป1เลยบ่แม่นบ่
ตั้งแต่ป.1
เฮ้ยหลายกว่านั้นอยู่เพราะว่าน้องปอนก็เรียนอนุบาลแล้วเด้หน้ามาอยู่
ก็ผม8 ปี
8 ปีกับป2ครับป2นะครับตอนนี้30เท่าไรแล้ว
32ครับ
32 30 ปี 30 ปีหักออกไปอีก8 ปีก็แสดงว่าผมมาอยู่นี่ได้24 ปีถูกต้องครับ แสดงว่าน้องว่านจำความได้ดีครับ24 ปีครับผมมาอยู่ครับเพราะว่าน้องกิ๊กก็ อายุจะเข้า22แล้วนะครับน้องกิ๊กนะครับ ลูกสาวนะครับคนโตคนแรกนะครับ <coughs> บรรยากาศนะครับแม่ๆครับ เช้าๆอากาศดีดีครับพ่อๆแม่ๆนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ จะมาพักรถนะครับมา จอดพักรถพักคนนะครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับเลยนะครับพ่อๆแม่ๆทุกท่านนะครับ ที่ จะแวะมาเยี่ยมเยียนนะครับบ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ก็มาได้ครับมาทานข้าวทานปลากินน้ำกินท่าก่อนได้นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ <coughs> แม่ๆนะครับมา ปล่อยสองสาวกินหญ้ากันนะครับโอ้ยนาตยาเจอหญ้ากับแก่นี่บ่ห่วงอายเลยเนาะ กินเบิดแล้วถอยมาทางพี่โลกมาเร็ว มาเด้อ เช้าๆกับสาวสุดสวยนะครับ ก็มาหัดด้วยครับมาหัดน้องว่านนะครับขี่ช้างนะครับ พี่วาสนาเป็นช้างที่ว่านอนสอนง่ายครับแม่ๆขี่ง่ายครับขี่ง่ายนะครับ นิสัยดีนะครับผม ใคร ที่ไม่เคยเลี้ยงก็เลี้ยงได้นะฮะ ขอให้มีความคุ้นเคยให้มีความรักนะครับผม นะครับถ้าเรา รู้แล้วนะครับรู้จังหวะรู้อะไรนะฮะ หลายๆอย่างเกี่ยวกับช้างครับมันก็จะง่ายครับแม่ๆครับในการเลี้ยงช้างนะครับ ไม่ยากเลยนะครับในการเลี้ยงช้างดูแลช้างนะครับขออย่างเดียวครับคือรักนะครับ รักช้างนะครับ <coughs> คือ การที่จะมาเป็นควานช้างนี่เราต้อง หนึ่งครับต้องเสียสละให้ช้างนะครับเยอะ เยอะนะครับแม่ๆ นะฮะเพราะว่าช้างเขาต้องการความรักนะครับเพราะว่าเขาเป็นช้างบ้าน นะฮะไม่ใช่ช้างป่าครับถ้าช้างป่าก็จะอีกแบบนึงนะครับถ้าช้างบ้านเขาเคยอยู่เคยกินกับคนเขาต้องอาศัยคนนะครับแม่ๆต้องอาศัยคนอาศัยควานนะครับที่จะหาให้เขากินที่จะพาไปให้เขากินนะครับอาหารอร่อยอร่อยอาหารดีๆนะครับน้ำสะอาดอะไรแบบนี้นะครับ เราต้องทุ่มเทให้เขาไปแบบ เกินครึ่งนะครับแม่ๆ เกินครึ่งเลยนะฮะ นี่นะครับแม่ๆครับบรรยากาศนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับฝากน้องว่านด้วยนะฮะเป็นควานใหม่นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ